สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษมากๆคือน้องดีเจปิดเทอมแล้ว
คือ เย้ ปิดเทอม
ปิดเทอมแล้วอย่างเงี้ยเราต้องไปพาไปฉลอง
ใช่ฉลอง คือฉลองปิดเทอมนะไม่ใช่ฉลองแบบสอบได้เกรดดีอะไรนี่ยังไม่รู้นะคะ
เกรดนี้เราไม่ได้ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับแต่ว่าปิดเท่อมนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะได้ไปเที่ยวกัน
ใช ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ร้านไหนลูก
ไม่รู้ครับ
ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าเราจะได้ไปลงเอยกันที่ร้านไหนเนาะพ่อกร
ใช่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 
โอเคไปกันเลย
ไปเลยครับ
บาย ตอนนี้นะครับเราใกล้ถึงแล้ว
นี่นะคะ ร้านที่เรามาก็คือร้านชื่อว่า Billin Cafe and Bistro นะคะ เป็นร้านที่แบบว่าโอเคเลยแหละ โอ้เมนูน่ากินมาก น่ากินทุกอย่างเลย สั่งอาหารกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวระหว่างที่รออาหารแม่มายจะพาไปดูบรรยากาศในร้านนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะไป กินมือซ้ายนะคะไม่ถนัด มือขวาอุ้มน้องเจเคอยู่ อันนี้ปลากระพง อร่อย เคก็มากินข้าวกับครอบครัวด้วย ถึงน้องจะกินอะไรไม่ได้น้องก็ไม่ร้องนะ <laughs> น้องร้องไหมคะ น้องเก่งเนาะ น้องไม่ร้อง นี่น้องกินนมไปเต็มที่เลยเมื่อกี้ น้องนอนในรถเข็นรอคุณพ่อกับคุณพี่กินให้เสร็จนะคะ นี่
วันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับและนี่ก็คืออาหารร้านบีลินบิสโต
บิลลิน
ใช่ครับที่หาดใหญ่
แอน บิลลินคาเฟ่แอนด์บิสโต
ใช่ครับยังไงก็มาลองรับประทานกันดูนะครับ
นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
กดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ